มีนาคม 67 ลาวพัฒนาออก 204 856 ครับเลขล่างก็ออก 48 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากะ เลขชุดวินนะพี่น้อง ชุดวินมี 8448 อยู่ที่พี่น้องแต่ว่าปู่เพิ่นบ่ได้จับให้ นะครับ มี94ครับ บนล่างวิ่งรูด3กับ9 3กับ9กับบ่มาพี่น้อง แต่ว่าในชุดวินมีเนาะพี่น้องเนาะในชุดวินนี่เข้าอยู่ นะครับ เอามือนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เอาวองรถ สวัสดี เปิดระวัง
เปิดแล้วเด้
บ่บอกว่าฝากช่องฝากหยังนะกดติดตามนี่เด้อพี่น้อง FC ก็ต่อ
ฝากติดตามสวัสดีครับฝากติดตามก้อนคำหน่อยด้วยครับ
ครับ
มาติดตามลาวพัฒนาวันที่
มื้อนี้พามา
13 มีนา 67นำพ่อแต้มครับ
ได้ยินบ่แห้งโอ้ใกล้ๆดิ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่13มีนาคม 2567นะครับ
ปูสามสอตัวนี้ ปู่ศรีสะเกษ สสลาสอเสือสอฤาษี
บนล่างวิ่งรูด5กับ6นะครับ ครับเบิ่งเลขวินชุดวินนะพี่น้อง4 5 6 7 8 9นะครับ ครับชุดวินโอ้ ชุดวินนี่พี่น้องเด้อ ไปเด้อเนี่ยห้องกากีกากี
ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับจับคู่62 69 67 68 52 59 57 58 กัน 72 79นะครับ เน้น62 67 52 59นะครับ เอาสัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมีเลข3ตัวแถมนั่นเด้อพี่น้องเด้อ9 6 2 9 6 7นะครับ เน้น9 6 7 เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 13 มีนาคม 2567 เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ขับบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6เด้อพี่น้องเด้อ ขับชุดวิ่นก็มี 4 5 6 7 8 9 นะครับ ขัดส่วนปูมันจับคู่ให้ก็มี 6 2 6 9 6 7 6 8 5 2 5 9 5 7 5 8 เน้น 6 2 6 7 5 2 5 9 เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขตัวกันเด้อครับเด้อ72 79ครับเลข 3 ตัวกับ 9 6 2 9 6 7 เน้น 9 6 7เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อ FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำครับบ่ว่าจะเป็นช่องพ่อแต้มคนเดิมนำเนาะครับเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆโชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมฝากส่องพยังสว่าไป
สวัสดีครับ มาติดตามลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษครับ วันพุธที่ 13 มีนาคม 2567 กับก้อนคำพารวย ฝากขอบคุณปู่ศรีสะเกษเด้อครับที่เป็นแนวทางให้กับพ่อแต้ม ฝาก FC พ่อแต้มกดติดตามก้อนคำให้นำแน่ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ